สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีทำยังไงให้ชะอมแตกยอดดีนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ มันเป็นปุ๋ยเกล็ดอะถ้าเราไปซื้อตามร้านเขาเรียกปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยเกล็ดแล้วเราก็เอามาผสมน้ำฉีดพร้อมกับยา ฆ่าหนอนฆ่าอะไรพร้อมไปเลย แล้วเดี๋ยวประมาณ2 วันนะคะชะอมเราจะแตกยอดดี เนี่ยค่ะสูตรนี้มันเป็นปุ๋ยเกล็ดสูตร25 25 25นะคะ ลุงบอกไม่ใช่ พูดผิดละ25แล้วก็ขีด5ขีด5ค่ะ แม่ตะวันก็พูดผิดอีก25 55นะคะ เนี่ยสูตรนี้จะแตกยอดดีมากเลย เนี่ยค่ะลองไปซื้อตามร้าน ขายปุ๋ยนะคะถุงหนึ่งก็เราซื้อมาก็40 กว่าบาทเองถุงหนึ่งใช้ได้ตั้ง 3-4 เดือนนะคะ พอเราจะฉีดเราก็ ใช้ ยาฉุนนะคะเราแช่น้ำ ไว้2-3 ชั่วโมงให้ กลิ่นยาฉุนมันออกมา แล้วเดี๋ยวเราจะ กรองใส่ในถัง แล้วก็มีเหล้าขาวนะคะ อันนี้คือเหล้าขาว เดี๋ยวเราเหล้าขาวหนึ่งไม่ถึงแก้วดีนะคะเกือบเกือบเราจะผสมน้ำ10 ลิตรเนาะ เดี๋ยวเราไปฉีดยา ฆ่าหนอน มันก็จะไม่ 100% เหมือนเคมีหรอกเนาะยาฆ่าหนอนเนี่ยเพราะมันไม่ใช่เคมีแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยเกล็ดลงไปด้วยเพื่อให้ ชะอมเราแตกยอดดีแล้วก็ เราไม่ต้องฉีดหลายหนฉีดทีเดียวไปเลยตอนนี้จะเย็นละ เราจะต้องเริ่มฉีดตั้งแต่4 โมง พืชจะได้เปิดปากใบนะคะเดี๋ยวเรามากองใส่ถังกัน นี่ค่ะ ยาฉุน น้ำยาฉุนมันก็จะออกมาเนาะยาฉุนมันก็จะกลิ่น เฟื่อนๆเฟื่อนๆหน่อย เปรี้ยวหนอนแมลงสูตรนี้ฉีดผักได้นะคะ ฉีดผักได้เลย เดี๋ยวขี้ผงออก อันนี้ก็คือ เหล้าขาว แต่ก่อนแม่ตะวันปลูกถั่วใช้สูตรเนี้ย เหล้าขาว เพี้ยตายหมดเลยค่ะ เก็บถั่วได้เยอะเลย ลุงเดี๋ยวเอานี้ออก เดี๋ยวเราเอาใยนี้ออก ฮะ ตะกี้นี้เราไม่ได้เอาออกก่อน แล้วก็เหล้าเทไป เพื่อนๆคะ ถ้าเราเอา น้ำยาฉุนเทเนาะ เรามีผ้าขาวบางอีกสักหน่อยกองก็ดีนะ ลุงบอกให้ใช้ผ้าขาวบางด้วย ตะกี้นี้แม่ตะวันไม่ได้เอาผ้าขาวบางกอง เพราะว่าเดี๋ยวยาเศษ ยาฉุนเล็กๆมันจะไปอัด หัวฉีดของเรา นี่ค่ะ เราใส่ไปละ ไอ้ตัวเนี้ย เป็นปุ๋ยนะคะ สูตร 25-5-5 มันเป็นปุ๋ยเกล็ดอะค่ะ แต่เราเอามาผสมน้ำ ฉีด2วันเนี่ยจะแตกยอดดีมากเลย 3วันที่3เนี่ยคือชะอมออกดีมากเลยค่ะ แตกยอด สูตรนี้ เดี๋ยวลุงเอามาเท ใส่น้ำ10ลิตร ใส่นี้ไป2ช้อนชานะคะ อันนี้2ช้อนโต๊ะนะลุงเนาะ2ช้อนโต๊ะ ใส่ไปละประมาณ1ช้อนอีกช้อนหนึ่งลุงปาดถุงอยู่ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำ10ให้มันได้10ลิตร แล้วลุงเขากะเอาเกินก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อ้าว อันนี้ของใหม่ แล้วใส่น้ำลงไป ก็เติมน้ำไป ล้างถังก่อน เติมไป10ลิตรนะคะ
นี่ไง
พอลุงใส่ไปมั่งแล้ว
นี่
ใส่น้ำยาลงไปทั้งหมด ลุงใส่ไปมั่งแล้ว น้ำยาลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวปิดฉีดเลยค่ะ
ไม่อันตรายหรอก
มันไม่มีอันตรายอะไรหรอกนะคะ
อืม
เขาลองฉีดทางนู้น วันนี้มาฉีดฮอร์โมนนะคะ ใส่ชะอมเพื่อที่จะให้มันเร่งการแตกยอด แล้วก็ใส่ ยาคุมหนอนไปเลย ถ้าใครมีสูตรยาคุมหนอนของตัวเองแบบไหนก็ใส่ไปได้นะคะ ไม่จำเป็นต้อง ทำเหมือน ที่บ้านก็ได้ แล้วแต่ แต่ละคนมีสูตรไม่แตกต่างกันไปเนาะ นี่ค่ะ หนอนไม่ได้กินเหล้ามันคงจะเวียนหัวเนาะ แม่ตะวันได้กลิ่นยังเวียนหัว ลงฉีดใหญ่ ถ้าใครใช้สารเคมี ฉีดหนอนก็เดินถอยหลังเอานะคะอย่าเดิน นำหน้านะ นี่ค่ะ โอ้แต่กินเหล้านี้ ฟุ้งเลยค่ะ หนอนมันได้ตายเนาะ ใครที่เข้ามาชมก็ขอขอบคุณมากนะคะแม่ตะวันก็ คิดว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ทำ สวนชะอมนะคะ